ก็ยังอยู่เรื่องเล่านะจ๊ะ อันนี้เป็นสาวขึ้นมาหน่อยค่ะ พี่สาวก็แต่งงานไป แล้วก็เหลือพี่คนที่ติดกับพี่คนโต ยังไม่ได้แต่ง เขาก็สวยผิวขาว เขาก็ไปเรียนเสริมสวย เขาก็ทำเสริมสวย เขาอยู่ต่างจังหวัดผิวขาวสวย เวลาแสนดีกลับไปเงี้ย คนเขาก็จะทักถาม พี่สาวเหรอ <laughs> ทั้งที่เราเป็นน้องตั้งเยอะอะ เพราะว่าเราดูแบบผิวดำคล้ำ กลับกรุงเทพยังไม่สวยเท่าเขาเลย แต่ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนไปแล้ว เสริมสวยก็ไม่ได้ทำแล้ว คนเราก็มี อันนั้นต่างกัน ชีวิตคนก็ดำเนินไปต่างกัน แต่ยังไงเราก็ยังสู้ ทุกคนเกิดมาแล้ว ต้องสร้างความดีให้ตัวเอง สร้างความสุข สุขทุกข์มีกันทุกคน สมัยก่อนเขาก็ มีหนุ่มๆมาจีบเยอะ แสนดีเคยกลับไปอยู่บ้าน ช่วงจังหวะหนึ่ง ตักน้ำหาบน้ำ พี่ก็อาบ พี่ก็นั่น หม้อข้าวอะไร เมื่อก่อนใช้ฟืน จะดำ แต่แสนดีจะถูขาว สะอาดเลย แต่พี่ก็เอามาใช้ดำปี เราก็จะโกรธงอนกัน แล้วเสื้อผ้าของแสนดีเขาก็จะเอาไปใส่แล้วก็ถอดกองไว้ให้แสนดีซัก แล้วก็มีหนุ่มๆมาจีบ คนไหนหล่อ เขาก็ <laughs> โอเค คนไหนไม่หล่อยกให้แสนดีคิดดู พี่อะแต่ตอนนี้ เห็นใจเขามากๆเลย เรื่องราวผ่านไปให้เรารู้ว่า คนไม่แน่นอน สวยใสแค่ไหน มันต้องฝึกฝนด้วยหัวใจ ถ้าเราไม่ตั้งสติชีวิตเราก็มี ก้าวพลาดได้ ไม่ว่าจะ ล้มสักกี่ครั้ง แสนดีเคยผ่านก้าวพลาดมามากมาย แต่ลุกขึ้นมาได้ ยิ้มได้หัวเราะได้ แม้นจะไม่มีเงินถุงเงินถังไม่ได้เป็นคนรวย แต่เราก็ สามารถจะมีความสุขและสร้าง สีสันให้ตัวเอง ให้พี่น้องไม่ต้องมาทุกข์ใจกับเราได้ ด้วยหัวใจเรามีพลังบวก ต้องกราบหัวใจ <coughs> พี่น้องที่เข้ารับชมนะจ๊ะ แสนดีก็มาเล่าเรื่องราว ของตัวเอง ให้สนุกสนาน แต่กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ คุณรู้ไหม หัวใจ เข้มแข็งได้ เพราะวิธีคิดบวก รักแสนดีน้อยๆ ขอให้รักแสนดีนานๆ กราบหัวใจหล่อๆ สวยๆของทุกท่าน